สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจ๊พามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะจ๊ะ Cape Tribulation Daintree National Park นะจ๊ะ มาชมกับเจ๊ได้เลยนะจ๊ะ นี่เป็นอุทยานแห่งชาติที่หนึ่งของออสเตรเลียนะ ที่ดังมากเลย อยู่ในรัฐควีนสแลนด์ ตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศออสเตรเลียจ้ะ นั่งขับรถจากแคนมาถึง Daintree ประมาณสองชั่วโมงนะจ๊ะ ถ้ามาแวะที่ไหนเลย นี่คือธรรมชาติจริงๆนะเพื่อนๆ เขาทำถนนได้ดีมากเลย
Peppermint is, and he, the sting is just in here, guys. So just on the left here, we've got a plant in here which uh, Chris found the hard way a few years ago. About five metres from us, it's got these flat heart-shaped leaves. See it through there?
Yeah.
So we call a stinging tree or a genty genty. You, you brush up against those leaves, it injects these fine hairs into you.
ธรรมชาติมากเลยเพื่อนๆ ดูสิ สวยมากเลย เป็นธรรมชาติสวย
Mira la playa.
ด้านนี้ก็เป็นทะเลด้วยนะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆ ครั้งแรกเจ๊คิดว่า Daintree นี้จะอยู่บนภูเขาสูงนะ มันขึ้นเขาขึ้นมาแต่ว่ามันบรรจบที่ทะเลจ้ะมหาสมุทร สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ เป็นป่าโกงกางนะ ด้านนี้ สวยงามมาก จุดชมวิว คูรีลูกเอาร้อยห้าสิบเมตรจ้ะ เดินไปต่อนะจ๊ะ อีกร้อยห้าสิบเมตร อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เจ๊ชอบอย่างหนึ่งนะออสเตรเลียเนี่ย เวลาไปเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติต่างๆ ถนนหนทางเขาจะทำให้ดีมากเลย นี่คือพื้นสำหรับ กันลื่นนะ ราวก็ราวเหล็ก มั่นคงถาวร คือทำใช้ได้หลายหลายยี่สิบปีเลยล่ะ ไม่ผุไม่กร่อน ดีจริงๆ ถึงแล้วจ้ะจุดชมวิว อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆนะ เพื่อนเห็นไหม ห้ามสูบบุหรี่ภายใน สิบเมตรจ้ะ กันไฟป่าไง สวยมากเลยจ้า สวยไหมเพื่อนๆ สวยมากเลย ด้านนู้นก็เป็นภูเขา เป็นป่า ทะเลสามารถเล่นน้ำได้นะ ทางส่วนนู้น เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูนะทางนู้นนะ สำหรับคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า